าามาดตอบข้อไหนระวังผิดมีมีคนผิดมาแล้วมีคนผิดมาแล้วระวังระวังกอไก่เอ <A. S 2> สะดมกอไก่เอขอไข่ B ข้อควาย สี่ <C. S 2> แล้วน้องก็ไปหา a b c จากเจ้าเงื่อนไขพวกนี้รู้เรื่องเนาะ <c oughs> วานวานวานรักเหลืองหนยกำหนดให้สอง a เท่ากับสอง b แล้วก็เทากัสี่คือเอาง่ายๆแล้วว่าสามอันเนี้ยเท่ากันฟังอีกฟังอีกรอบนะ 3ก้อนเนี่ยเท่ากันทีนี้เวลาน้องจะแก้สมการเนี่ยแก้หาคําตอบเนี่ยมันจะใช้แค่2ตัวคือใช้1คู่น้องจะเอา 2a กับ 2b ก็ได้เพราะมันเท่ากันรู้เรื่องใช่ไหมน้องจะเอา 2b กับ C ก็ได้มันเท่ากันหรือน้องจะเอา 2a กับ4ก็ได้มันเท่ากันคือเลือกมาแค่2ตัวถัดมเลือกมาแค่2ตัวเพื่อแก้สมการเพราะฉะนั้นวิธีการคือแบบนี้อ่ะงั้นพี่เล่นคู่แรกแล้วกันพี่เล่นบอกว่า 2a เท่ากับ 2b เฮ้ยแสดงว่า <sketches> ถ <of course> <me. Jean. S 2> no ้าเราหารสองเนี <êtes thấy S 1> ่ยเราจะได้ A กับ B ททำไมกันเท่ากันทันไหมเงินเงินพี่ขอยันยึดตัวแปร A เป็นหลักนะในเมื่อ A กับ b เท่ากันแสดงว่าเวลาพี่เจอ B พี่ก็ตกเป็น A ได้ทันไหมก็มันเท่ากันเพราะฉะนั้นแนวโน้มตอนนี้ A ไม่งเท่าคือกอไก่ก็ A ขอไข่ก็ A มันเท่ากันอ่ะอันนี้คือเท่ากันแน่แคอควายคือคนตัดสิน ควายคนนัสินพี่ยึดตัวแปรอะไรเป็นหลักนะตัวแปร่ะแสดงว่าไอ้เจ้าคอควายอะ่ะถ้าพี่ยึดตัวแปร A เป็นหลักเพื่อหา C นะพี่ก็จะต้องเอา C อะ่ะเท่ากับ2 a เพราะว่าพี่จะเปลี่ยนทุกคนในรูป A ให้หมดพราพี่ยึดตัวแปร paid เงแสดงว่า C คือ 2A ไม่ต้องคิดเลขอยู่ใช่ไหมสอเเพราะฉะนั้นคุณน้องกอไก่ A ขอไข่ a คอควาย 2a ใครเยอะสุดกอไก่เอคอไข่เอคอควายสองเอไขเยอะสุด <c oughs> น้องบอกแกมาลองกัองอกงนอ่ะฟังให้ดี <c oughs> ตอนแรกพี่ก็ตอบช้อยสามแต่ผิดเ <c oughs> พราะว่าอะไรเพราะว่าเอาเอา,เ,อาเล่าเล่าให้ฟังตอนแรกก่อนพี่มองว่า A 2a ก็ 2a a. มันเยอะสุดมันคูณ2อะ่ะแต่ประเด็นคือเราไม่รู้ว่า a มันเป็นเลขอะไรมันเป็นบวกหรอหรือมันเป็นลบหรอหรือมันเป็นศูนย์หรอไม่รู้แสดงว่าถ้าไม่รู้อ่ะมันน้องอาจจะต้องสมมติมาเช่นเช่นเช่นสมมุติอะ่ะ p a เยอะ p a เป็น1ถ้าพถ้า p a เป็นห1นนนมันจะเป็น1 1 2รู้เรื่องใช่ไหม ไอ้คอควายเยอะสุดอันนี้ถูกถ้าน้องให้ A เป็นเลขบวกเยอะสุดแต่ถ้าเกิดว่าพี่ให้ A เป็นศูนย์มันเท่ากันแสดงว่าถ้าตอบคอควายเยอะสุดไม่ใช่แหละมันมีตัวแยง้งมันกำกวงเขาเรียกว่ามันกำกวงแต่ถ้าพี่ให้ A เป็นลบอันนี้รู้เรื่องเลยน้องจะได้ลบหนึ่งลบหนึ่งลบสองไอ้ลบสองไม่น้อยสุดเลยกลายเป็นว่า A กับ B ชนะแสดงว่าเราฟันธงไม่ได้ ถ้าเราชัวร์ว่าใครเยอะสุดอะ่ะมันจะต้องฟันธงได้ร้อยเปอร์เซ็นงงที่พี่พูดไหมน้องจะต้องฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้มันกำกวมอะ่ะเอเป็นบวกเลยไม่ได้ต้องตอบชอยที่ห้ามันกำกวมฟังอีกรอบนะถ้าน้องถ้ามันกำกวมแบบฟันธงไม่ได้ตอบชอยห้าเลยเพราะเขาไม่ได้ให้เอมาแต่ถ้าเขาบอกเอเป็นค่าบวกตอบข้อควายถูกตอบข้อสามถูกรู้เรื่องไหมถ้ารู้เรื่องพิมพ์ตองหนึ่งใ้หย